สวัสดีครับพบกับช่องของเรากันอีกเช่นเคยนะครับผมกับช่วง เป็นช่วงใหม่ของเรานะครับผมก็เป็นช่วงที่แบบ แชมป์หมู่บ้านอยากลองนะครับก็เป็นเหมือนเป็นช่วงที่แบบว่า จะลองหมากแปลกๆนะครับลองหมากที่แบบ ไม่ค่อยได้มีคนเล่นกันนะครับผมแล้วยังไงล่ะก็จันกุ๊กอยากลองไง แชมป์หมู่บ้านอยากลองไงว่าเอ้ยมันจะสักขนาดไหนเชียวมันจะเล่นได้หรือเปล่าอะไรประมาณนี้ครับซึ่ง EP แรกเนี่ย ผมคิดว่าน่าจะเล่น หมาก 55เพื่อนฟังไม่ผิดครับหมาก55ซึ่งหมาก55เนี่ยมีโจสกินะครับแต่ว่าจะถูกเล่นใน หลายปีแล้วโอ้โหเป็น 10 20 ปีกันเลยแล้วครับผมที่เคยเอามาอยู่ในเกมโปรกันนะครับผมแล้วก็มีโจสกิด้วยนะครับซึ่งคอนเซปต์มัน ก็ไม่รู้เหมือนกัน <laughs> ไม่รู้เหมือนกันซึ่งเมื่อก่อนนี้ผมก็ไม่ได้เล่น <laughs> ขนาดเส้น4ยังควบคุมลำบากเลยนี่เส้น5เลยนะครับเป็นการควบคุมซึ่งมันจะเล่นได้หรือเปล่า แชมป์หมู่บ้านอยากลองเราต้องได้ลองนะครับโอเคครับก่อนที่จะรับชมเกม ก็มี คอร์สมาแนะนำนะครับก็คอร์สที่เป็นปูพื้นฐานที่โคตรแน่นเลยนะครับใครรู้ตัวว่าตัวเองพื้นฐานไม่แน่นใครรู้ตัวเองว่า เล่นมานานแล้วแต่ไม่พัฒนาสักทีใครรู้ตัวเองว่าเอ้ยอยาก เป็นดั้งได้เร็วนะครับ3ชุดนี้นะครับผมการันตีได้เลยว่าถ้าเพื่อนๆทำความเข้าใจ3ชุดนี้เป็นดั้งได้แน่นอนแล้วก็สามารถเป็นไฮดั้งได้ด้วยนะครับ โอเคก็ประกอบด้วยชุดที่1นะครับเรื่องของการเปิดเกมชุดที่2เรื่องรูปร่างชุดที่3เรื่องของกลยุทธ์นะครับ ก็ตามกติกาก็คือแคปหน้านี้นะครับแล้วก็ส่งมาทั้งที่เพจหรือว่าทั้งที่แชทส่วนตัวก็ได้นั่นเองครับโอเคเดี๋ยวเรามาติดตามรับชมเกมกันดีกว่าว่าโจสกิ55เนี่ย มันจะร่วงหรือว่าจะรอดนะครับผม <laughs> โอเคครับผมเดี๋ยวตัดไปที่เกมกัน เอาละครับผมก็มาเล่นกับ ID Fistop นะครับ ID 2ดั้งนะครับปะทะคนประเทศอะไรเนี่ยเกาหลี2ดั้งเช่นกันนะครับ เอ้า <laughs> เจอ <laughs> ไม่เล่นเลย <laughs> เอาทำไมฮะ เอาจบแล้วมิตรภาพโอเคเดี๋ยวตัดไปที่เกมกันใหม่นะครับผม โอเคครับมาตัดภาพกันที่เกมนะครับผมอันนี้ก็ผมมาเล่นเหมือนเดิมปะทะคนประเทศอะไรเนี่ยเกาหลีเหมือนกันนะครับผมโอเคครับมาเล่น55นายเล่นกับเราก่อนนะ โอเคครับ55 2จุดเลยมา แชมป์หมู่บ้านอยากลองแชมป์หมู่บ้านอยากลองดูซิเกมจะเป็นยังไงเนี่ยจะ โอ้ แล้ว <laughs> ยังไงเนี่ยข่าวมันต้องเล่นยังไงเนี่ย เอาพื้นที่ไปแล้วอ่ะ เราตีกันแล้วกันเนาะเหมือนแบบเราโจมตีเนาะกระโดดขึ้นมาอะไรเงี้ย ถ้าเราผลักเข้าไปอย่างเงี้ย พื้นที่เราจะไม่รอดนะเนี่ยไม่ไหวนะ โอเค แชมป์หมู่บ้านไม่ยอมหรอกนี่ไปจัดไปเมนนี้ อย่าถามถึงคอนเซปต์นะครับผมไม่รู้ <laughs> ผมไม่รู้เรื่องเลยฮะ แต่ว่ามีการเล่นจริงนะครับผมมีการเล่นจริงของมืออาชีพแต่ว่านานมากแล้ว 20-30 ปีได้นะครับผม ไอ้หนุ่มจะกดอย่างนี้เรา มัน ไม่ได้นะนี่โจมตีนะเนี่ยโดนโจมตีนะเนี่ย ใจเย็นๆก่อนอย่าพึ่งเราคุยกันได้นะครับ โอ้ เขาก็จะตัดเราให้ได้เลยเนาะ ปึ๊บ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 ปุ่มปุ่ม อ่ะก็มาตรงนี้สักทีนึงทะแยงตรงนี้สักทีนึง โอ้แต่ว่าอยู่สูงมากเลย เหมือนไม่ค่อยดีวะ <laughs> ข่าว <laughs> เอ้ย อะไรเนี่ยตกลงคอนเซปต์ของท่าห้าคืออะไร ไปโอเคครับโหเขาได้พื้นที่มานะเราได้ตรงนี้มานี่ตอนเนี้ยแต่ตอนเนี้ยคือผมอยากได้เซนเต้นะครับ อ่ะ โอเคอย่างน้อยกำแพงเขาก็โจมตีเราไม่ได้ละ หรือแต่ถ้าโจมตีก็โจมตียากขึ้นประมาณนั้นนะ เอาไงเนี่ยอยากรับก็รับ ไอ้ยังไงเนี่ยเล่นยังไงเนี่ย ถ้าเราเล่นนี่ก่อนถ้าเล่นนี่ปุ๊บ เอ๊กระโดดขึ้นเหรอ เฮ้ยเหมือน เราจะไม่ค่อย work มาฮะ <laughs> อะไรเนี่ยเล่นยากเล่นยากเหมือนกันนะเนี่ย แต่เราก็โจมตีนะเราก็โดดขึ้นแล้วกันเอาตรงกลางก่อนเดี๋ยวไม่รอดนะครับเอาตรงกลางก่อน เอ้ยเหมือนตาแรกจะเสียเปรียบซะแล้วนะตรงนี้ เอ้ยโอเคโอเค ตรงเนี้ยคือเบียดตรงเนี้ยคืออยากได้เซนเต้นะครับอยากได้เซนเต้ ไม่น่าอยากลองของเลยนะ <laughs> โอ้มาครับครั้งนี้เล่น3-4นี้เล่น3ทีนี้เรามีอย่างนี้อยู่นะจะปิดตรงนี้ตึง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  ตึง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  ตึงตึง ตึง เอาไงดีปิดนี้อ่ะ โอ้โห โดนขนาดโดนสุด44เนี่ยเขายังได้พื้นที่เลยนะ <laughs> เล่นจุด55เนี่ยมันเล่นได้จริงเหรอเนี่ย รู้สึกเหมือนจะ ล่วง <laughs> ล่วงมากล่วงมากกว่ารอดนะเนี่ย กำลังคิดอยู่ถ้าปุ๊บปุ๊บแล้วก็ double honey ปั๊บ ตึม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 ตึบตึบ ทึบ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 เอ ตรงเนี้ย เราแข็งแรงไหมเนี่ยถ้าเล่นตรงนี้ปุ๊บปตลิตลิชึบเชื่อมปึ๊บต่อลง สไลด์ โอ้ my god แต่คงต้องเอามุมก่อน ถือรู้ว่าเสี่ยงแต่คงต้องขอลองอะนะครับผม เราไม่ควรลองตั้งแต่55ละ <laughs> นี้ก็ ถ้าเล่นนี้เราก็จะได้ตรงนี้ใช่ไหมแต่ผมว่าผมโฟกัสที่มุมมากกว่านะมุมค่อนข้างสำคัญเพราะวันนี้ผมว่าแข็งแรงละ เราปิดไมค์ก็ได้ไม่ใหญ่เท่ากับตรงนี้เนาะเท่ากับมุม เอาละเอาละนี่เรา double ได้ตึ้งตึ้งตึ้ง เอาละหมอนี่มันคิดนานหมอนี่ ซึ่งผมก็เล่นไม่เป็นนะฮ่าเอาจริงๆ <laughs> แต่แบบอยู่ๆก็อยากลองขึ้นมานะฮะอยากรู้อ่ะ ว่าเอ้ยเมื่อก่อนมันก็มีเคยเล่นนี่หว่าแต่ว่าเดี๋ยวนี้ผมไม่เคยเห็นแล้วนะ โอเคอันนี้ก็ต้องรับนะครับใหญ่เข้าไปปนกี่เนาะใหญ่มาก คำถามคือ55อีหยังได้อะไรเนี่ย <laughs> ขาวได้อะไร โอ้ยตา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 ย มันรอดไหมเนี่ยขาว33มันจะรอดไหมเนี่ย ผมว่าล่วงชัวร์เลย <laughs> ตรงนี้เราก็มีเริ่มมีปัญหา โอเคเขาน่าจะเข้าตรงนี้แน่เลย โอ้ my god ตรงนี้เราน่าจะพอแข็งแรงระดับหนึ่งเนาะกำแพงก็นะ อ่ะจบทีนี้ คือการเข้า3-3เนี่ยเราพอเขาเสร็จปุ๊บเราสามารถบุกตรงนี้ได้นะครับอันนี้เราก็โอเคนะ โอเคแล้วก็ค่อยเล่นไปนี้ครับ แต่ในที่นี้ผมว่าเขา แต้มน้อยกว่าดำเยอะเลยนะ แต่ไม่เป็นไร เราอยากลองนี่ อยากลองไม่น่าเลย <laughs> ไม่น่าเลย <laughs> โอ้ยเกินไป ไม่อย่างไม่ น่าลองอะไรแบบนี้เลยแต่เพื่อนๆแบบอยากให้อ่ะแชมป์หมู่บ้านเนี่ยอยากลองอะไรอ่ะลองคอมเมนต์มาดูนะฮะ ผมจะเป็นเหยื่อให้จะเป็นหนูทดลองให้ <laughs> ในนี้โอเค ปกติเขาตั้งขึ้นนะผมว่าตั้งขึ้นดีกว่า อนาคตผมได้เบียดนี่ไงนี่ใหญ่มากโอ้ ว้าวว้าวว้าวอันนี้เราค่อนข้างจะแข็งแรงแล้วเนาะนี่ก็โอเคเนาะ ชึบชึบชึบ อันนี้เรียกว่ารู้ว่าเสี่ยงไหมเนี่ย ปรับ ว่าผมว่ายังไม่รีบบุกดีกว่าผมว่าเล่นตรงนี้ดีกว่าอันนี้น่าจะสำคัญเพราะว่า เราแข็งแรง <laughs> เดี๋ยวกลัวโดนโจมตีอีก เพราะว่าตรงเนี้ยโอ้โหนี่ไง บอกว่าแล้วเชียร์โอ้จุดฮ่าไม่น่ารอดจริงๆด้วย เดี๋ยวเราต้องรีบบุกแล้วล่ะ หมอนี่ไม่ให้บุกเลยโอเคงั้นเราเล่นนี่ โอ้โหอันนี้เขาได้พื้นที่1 2 3โอ้ย ไม่ไหวไม่ไหว โอ้ต่อลงเลยเหรอ หมอนี่ ตอนนี้ผมอยากได้เซนเต้แล้วผมไม่อยากรับ อยากได้เซนเต้อีกรอบ ตอนเนี้ยผมอยากที่จะบุกมากกว่า1 2 3มันต้องบุกได้สินะ มา ไม่บุกก็ไม่มีพื้นที่แล้วอะตอนเนี้ยโอ้โห ไม่อยากจะมองแต้มเลยทีเดียว กระโดด เอาเว้ยเอาเว้ย เอาเว้ย เอาเว้ยเขาไม่น่ารอด <laughs> เอาเว้ยเขาชะตาขาดละเอือ เฮ้ยเขาเบียดนี่เราเล่นนี่เลย อุ้ยมีแน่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 ไม่ยอมแน่แน่ไม่ยอมแน่แน่ ดึงดึงทะแยงเหรอ ปึ๊บ โอ้ โอ้โอ้ปุ้ง เหมือนจะไม่ได้มั้งเนี่ยตรงนี้ก็ โอ้รับไม่ถูก <laughs> โอ้รับไม่ถูกปึ้งปึ้งปึ้ง ตรงนี้ก็มีปัญหานี่ก็มี ตั้งขึ้นแล้วกัน
Overtime countdown has begun.
อ่ะ เราก็ไม่รู้แต่เรารู้ว่าเสี่ยงแต่คงต้องขอลอง <laughs> ลองเยอะเกินตอนเนี้ย <laughs> เราก็ลองเยอะเกินไปไม่ไหวไม่ไหว เพื่อนอย่าไปทำตามนะ เนี่ยผมทดลองให้แล้วว่า55เนี่ยไม่ไหว นี่ขนาดเล่นกัน2ดั้งนะเนี่ย ยังไม่ไหวเลยครับ แต่ว่าแล้วยังไงอ่ะก็แชมป์หมู่บ้านอยากลองอ่ะแล้วยังไงอ่ะครับตีมาดิครับมา ก็สู้กันหน่อยเป็นไงสู้กันยังไงเป็นยังไง ฮะ มาดิแชมป์หมู่บ้านอยากลองอ่ะครับ ใจหรือเปล่าใจหรือเปล่า เอ้ยจ้าอ่ะจ้าจ้าจ้ารอดแล้วไม่สนละ <laughs> ไม่สนละ <laughs> ขอรอดแล้วไม่สนละ ใจหรือเปล่า
Overtime countdown has begun.
ยังไงครับก็แชมป์หมู่บ้านอยากลองอะครับ นี่เป็นไงนี่วีคแล้วอุ้ยนี่เกมพลิกแล้วเกมพลิกแล้ว ฮัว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  เฮ้เฮ้เฮ้อ่ะปึงอ่ะปึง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  นายเอาละเอาละช็อกหมอนี่หมอนี่ช็อก
9, 8, 7,
ให้เปิดเสียงหน่อยเปิดเสียงหน่อยเดี๋ยวผมไม่ได้ยิน
6, 5, 4, 3, 2, 1, 0.
โอ้นี่ โอเค
Two overtimes left.
ทำลายเชฟต่อนะครับผม ตรงนี้มันไม่น่าตายแล้วมั้ง1 2 3ที่เราเล่นเลยไหม กระโดดตึ๊บตึ๊บกระเด็ดปิ๊กปึ๊กเฮ้ยได้อยู่ กำลังเรามี กำลังเรามี องค์ประกอบได้สวยอย่างนี้สวยงาม สวยงาม จัดมา ชึบชึบ ไหวไหมเนี่ย เฮ้ยตัดอะเฮ้ยเฮ้ย หมอนี่เอาเรื่องเนี่ยหมอนี่เอาเรื่องเนี่ย โอ้อัตตาลีเลยเหรอเราไม่ต่อหรอกถ้าต่อเราบึ๋งบึ๋งเชื่อมแน่นอนเพราะงั้นเราก็อัตตาลีกลับสิครับอุ้ยได้เปล่าน่าจะได้แหละ รู้ว่าได้หรือเปล่าก็ไม่รู้แต่เราขอทำก่อนตรงนี้ถ้าต่อออกมาโดนเลยนะเนี่ยนี่เชื่อมทันทีเลยเนี่ย หมอนี่หมอนี่ หมอนี่จะให้เราติดกลับเหรอต่อออกเหรอ จุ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 ไม่ไหวไม่ไหว
9,
เกมพลิกแล้วเกมพลิกแล้ว
8, 7, 6.
ว้าวหมอนี่มัน อะไรเนี่ย ฮะ ครูตัดแน่เลย อ๋อจ้า double บึ๋งบึ๋งบึ๋ง โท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  โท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  โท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 
9, 8, 7, 6, 5,
อ่ะ
4.
รับซะเลย รับซะเลย จบเรื่องจบราว กะอัตลิกลับนะเนี่ย แล้วกินตรงนี้นะเนี่ย แม่หมอนี่มันร้าย นี่มันร้าย ร้ายจริงๆ โอ้โห นี่ก็ หนีดื้อๆงั้นน่ะ ครูตัดดิ ดูหนีอย่างนี้ไม่ได้อ่ะ อยู่ไม่ได้นะ อย่างนี้ อยู่ไม่ได้นะ แบบนี้ ขู่อีกสักรอบไป อุ้ย โดนไหมเนี่ย โดน โอ้ย โอเค โอ้ย รอดตัว รอดตัว นึกว่าโดนสวน เอ๊ะ อย่างนี้เราทำอีกอย่างได้ไหมนะ ได้ไหมนะ กระโดดได้ไหมนะ เอ้ย น่าจะได้อยู่นะ อ่ะ กระโดด เราต้องล้อม เราต้องกิน เพราะว่าไม่กินพื้นที่ไม่พอ <laughs> โอ้ย มาโอ้โห ขนาดเรานี่ยังแต้มแค่9แต้มเหรอเนี่ย ต้องลุ้นตรงนี้เหรอเนี่ย เม็ดนี้เหรอ อ่ะ เม็ดนี้คงเล่นตรงนี้แหละมั้ง น่าจะได้แหละมั้ง ถ้าเราถอย เฮ้ย แต่ถอยก็
9, 8, 7, 6.
อ่ะ น่าจะโดนตรงนี้มั้งเนี่ย ปากเขาให้ เอือ ปาก โอ้ย หมอนี่จะรอดจริงเหรอเนี่ย ไม่นะ ผมว่า โปรเขาก็คง รู้ว่ามันไม่ดีอะเนาะ เขาก็เลยไม่ใช้ <laughs> ผมว่าชัวร์เลย เพราะว่าผมเห็นมีโปรบางคนเล่นแต่ก็ไม่กี่กระดานเองนะ นะ แน่แน่แน่ ได้ปะวะ ปุ๊บปั๊บ อุ้ย ได้ โอ้โถ โถ โถ ปิดเลย ปึ๊บ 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 ได้อยู่ ได้อยู่ อย่างนี้ไหวอยู่ อย่างนี้ไหวอยู่ ไม่รู้อะ รอดมาปุ๊บ เราสร้างตรงนี้ได้ มีกัด โอ้ย โอ้โห ตัดเลยเหรอ โอ้ แต่ตัดเม็ดนี้เราคาดไม่ถึงเหมือนกันนะเนี่ย โอ้ ไอ้หนุ่ม โอ้ อะไรวะเนี่ย ถ้าปุ๊บ ปุ๊บ เชื่อม เราก็เชื่อม งั้นเราขอเล่นนี่ แล้วก็เชื่อมตรงนี้ เอ้ย ดำมีโอกาสตายนะเนี่ย ทำเป็นเล่น โอเค เชื่อม โอ้เขาจะอัตริมาแล้ว เราก็คงต้องขอลองตรงนี้ปุ๊บ เพราะว่าตรงนี้ถ้าเขากินอ๋อเขาต่อออกได้ เอ้ยเหมือนจะรอดเปล่า เราว่าดำรอดหรือเปล่า โอ้ไม่โอ้ไม่ นายจะรอดแบบนี้ไม่ได้นะ เขาต่อมาเราเล่นนี่ตอนนี้กิน
9, 8, 7, 6, 5.
เอ้ยโอ้โหกินเลยเหรอ เฮ้ย หมอนี่มันกินเลยฮะ เราขอเชื่อมตรงนี้ก่อน หมอนี่มันเชื่อหมอนี่มันกินเลย <laughs> เอาเว้ยหมอนี่มันกินเลย กินแบบนี้อยู่ไม่ได้นะครับเดี๋ยวเราต้องกินตรงนี้ก่อนเซนเต้ให้เขาไปสร้างห้องตรงนี้แทน ข้างห้องปุ๊บตรงนี้ก็2ห้อง2ห้องนี้ฆ่าไม่ได้ my god
9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2.
โอ้ my god กินก่อนก็ดีกว่าเนอะ โอ้ตายตายตาย เอาละแชมป์หมู่บ้านโดนแล้ว <laughs> แชมป์หมู่บ้านโดนแล้วโดนไหมเนี่ย ได้นี่ปึ๊บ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  อ่ะเราว่าน่าจะได้นะ ได้นะ เฮ้ยอะไรเนี่ย เล่นตรงนี้สิ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ โอ้ได้อยู่ โอเค เฮ้ยแชมป์เฮ้ยแชมป์หมู่บ้านต่อรองไหวแชมป์หมู่บ้านต่อรองไหว ฮะ อะไรเอ้ยมันตายแล้วไม่ใช่เหรออ้าวตายแล้วก็ตัดสิครับ บืบเขาให้บึ้มเบิ่มไป ตายแล้วก็ตัดสิครับตายแล้วก็ตัดสิครับ เฮ้ยอะไรเนี่ยเขาตัดโอ้ my god นี่กิน2เม็ดไปเลย ฮ่อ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  อ้าวช็อกช็อก G0095 ช็อก นี่เราสองดั้งนะ ผมว่าสี่ถ้าสี่ดั้งนะผมไม่น่ารอด <laughs> อย่างเงี้ยเนาะจุด55เขาเลยไม่ใช้กันแล้วเนาะ มันเป็นอย่างอ๋อมันเป็นอย่างนี้นี่เองโอเคจานกุ๊กลอง
9,
แชมป์หมู่บ้านลองละ
8, 7,
จะได้รู้อ่ะ
6, 5, 4,
ว่าเพื่อนๆอย่าหาทำกันนะ
3, 2,
<laughs> จานกุ๊กเอ้ยแชมป์หมู่บ้านเนี่ยเป็นเหยื่อทดลองให้แล้วนะ
1, 0.
แค่ใช้หมู่บ้านอยากลองอ่ะมันก็ต้องได้ลองป่ะเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอนาคิน นายจะตัดอย่างนี้ไม่ได้นะโอเคเชื่อม <laughs> เชื่อม <laughs> โอเคเชื่อม ตรงเนี้ยผมมีปัญหาเรื่องแถวเนี้ยช่องเช่งช่องเช่งตรงเนี้ย โอเคเชื่อมอนาคิน อ้อเดี๋ยวเราเล่นตรงนี้ดีกว่าเนาะบลึบ นั่นไงมาแล้วอนาคินเรามาแล้วอนาคินอนาคินอนาคินช่วยด้วย เออ รอดไหมเนี่ย กินก้อนนี้เหรอแต่ว่า โอ้โอ อ๋อครูตัดเราต้องเชื่อมอยู่แล้ว โอ้มาแล้วเนี่ย เอ๊ตรงนี้เราต้องรับยังไงดี ถ้าเล่นนี่เขาทะแยงมาใหญ่นะเนี่ย โอ้ยอนาคิน โอ้ยอนาคิน
9, 8.
อ่ะรับก่อนอนาคินโอ้ยโอ้ยโอ้ยใช้หมู่บ้านโดนแล้ว <laughs> ใช้หมู่บ้านโดนแล้ว เอือแต้มโอ้ยมาว่ะใช้หมู่บ้านแต้มนำว่ะ ใช้หมู่บ้านแต้มนำนะครับใช้หมู่บ้านแต้มนำ นำอะไรเรานี่วีคอยู่เลยนี่โดนตัด หมอนี่ โอ้โหหมอนี่มัน โหดโหดโหดได้เรื่องจริง โอ้โหโอ้โห โอ้โหหมอนี่ มันร้าย โอ้ยต้องมานั่งรอดแบบนี้เหรอเนี่ย อ่ะ โอเค ตรงนี้เหมือนเราจะรอดอยู่นะ กระโดด พุ้ยได้ปะ กระโดดไปเลยกระโดดไปเลย พุ่งไปแล้ว ทะยานฟ้า เฮ้ย ทำไมกันน้อเรารู้สึกว่า .55 มันเล่นยากจังเลย บึ๊บบึ๊บ ขอเบิ่มเบิ่มนะ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บตัดโชว์อะติงอะดิงโอเคเล่นนี่ได้ เฮ้ยเชฟตามมาพอดีครับเต้มาพอดีครับ ก่อนนี้ต้องอย่าตายพอโอ้ยแต่ก็ทำอะไรไปเยอะเหมือนกันนะเนี่ย อือหืออนาคินนายจะฆ่าเราขนาดนั้นเลยเหรอหมอนี่มันโหดจังเว้ย โอ้โห โอ้โหโอ้โหโอ้โห โอ้ยหมอนี่มันร้ายหมอนี่มันโหดโหดเลยโหดมาก โอ้ยเราเล่นนี่ปั๊บเขาเล่นนี่เอ้ย snap back ไอ้หนุ่ม ไอ้หนุ่มลืมไปแล้วลือ ไอ้หนุ่มอุ้ยแป๊บหนึ่งนะปึ๊บเรา double ปึ้งก็กินปึ้งเราเล่นนี่ปึ้ง ปึ้ง เราก็ปึ้ง ปึ้ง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  ปึ้ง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 
9, 8, 7, 6, 5, 4, 3.
กินเขาเลยดีกว่า <laughs> เออ snap back ไปเลยดีกว่า จบเรื่องจบราวกำลังคิดอยู่จะกินได้ไหมเนี่ยมันไล่มาถึงตรงเนี้ย จบเรื่องไปกินเรื่องกินราวไป ไม่ต้องเล่นท่ายาก รอดแล้วฮือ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 อุ้ย แต่จริงๆเขาก็ชนะเหมือนกันเนี่ยเขาเดินเม็ดหนึ่งก็เรียงห้าโอเค resign เอ้ย โอ้ยเหนื่อยจริงๆ อย่าหาทำนะ เม็ด.55เนี่ย ผมว่าไม่ work <laughs>
You have a game request.
แชมป์หมู่บ้านลองให้แล้วนะ เออ ไม่ work จบ โอเค ก็ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมฝากกดไลค์ด้วยนะ กด Subscribe อย่าลืมกดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจของเรา ใครอยากสนับสนุนช่องเราก็ได้ที่คลิปข้างล่างนี้เลย เบอร์ข้างล่างนี้เลยนะครับ ตอนนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนแล้วสวัสดีครับ
You have a game request.
ขอไปกินพาราแป๊บ <laughs> สวัสดีครับ